แม่หน่อยมา นี่เจไปเลย เราต้องตักไง
นี่
เฮ้ย
แม่กระโมเดี๋ยว
ถ้าต้องทายพ่อรถหลายๆ เพราะว่า เพื่อมี FC พิเศษถามหา
ไม่จะเอาส่วนล่างให้ส่วนล่าง
นะ
อร่อยสุด
มันจะได้กินง่ายด้วย
ต้องขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอโทษนะขอโทษนะกบ
เดี๋ยวมาเมน
แม่กบขอโทษนะกบ
มันติด
ของอร่อย
แม่กบขอโทษนะจ๊ะ
เขาเรียกน่องกบเนี่ยน่องไก่
น่องไก่ แต่แม่กระโม่ทานได้เนี่ยสุดยอดเก่งมากเลยอ่ะ
อยากกินเลยแม่กระโม
ต้มกบเหรอ อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริง
อร่อย
คิดว่าแม่กระโมจะกินต้มกบ
กินก็พ่อกิน
เป็นไหมฮะที่กินได้ทุกอย่าง
เขียดแม่กระโมก็ลองมาแล้ว
เขียดก็กินไปแล้วค่ะ
แต่ต้มกบอร่อยจริง
เอาโซน้ำซุปดิ
ถูกไหม
โซน้ำซุปอร่อย
อร่อยมาก
เลย
เนอะ
ผักกระแยงไหมใบมะขามอ่อนอย่างเดียว
กบกินกบลูกน้ำต้มอึ่งมาครับ
ต้มอึ่งครับ ต้มปลาบ้านน้องแก
แซ่บ แล้วรสชาติ
คือยังต้มปลาคือยังต้มปลาดุกใส่ใบมะขาม
บอก
หอมใบมะขาม
โอ้คือต้มปลาเลยเนาะ
คือต้มปลาเลยหอมใบมะขาม
คันใส่ปลาต้มปลาคอปลายังก็แม่นต้มปลาซื่อๆธรรมดาเลย
มันแค่เปลี่ยนวัตถุดิบ
ว่าจะที่เป็นกบแซ่บอยู่ อร่อย
อร่อยค่ะ
แม่กะโม่กินอร่อยมากเลย
กบกินกบกบกบ
กบกินกบ
กบกินกบก็คือกบ
เพราะเองเราว่าเราที่ซื้อปลา แม่กันตามา ถามมาบอกแม่เพิ่งกับที่พาเสือมา ถามว่าไม่แก่ตามาพอ
เจ้าเอาข่อยง่วง
แต่ก็ต้องไปบอกพ่อเอ็กซ์มาดิ
เขาไปบอกให้หยัง
แล้วจะพาปลามาไหม
เออเดี๋ยวเขา เออ
ว่ามาอยู่ไหน
ใจเย็นๆพ่อเดี๋ยวก่อน จะเอาตัวอย่างกันไหม่ล่ะเออ
จุ่มไส้ดาวป่ะ
ฮะ
จุ่มไส้ดาวป่ะ
หมอลำอยู่แล้ว
เอามาล่ำป่ะ
มาแล้วได้คนด้วย
ขอคำว่ามาแล้ว
มาแล้ว
เอาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย
มันจะได้ของจะเป็นที่เราอยู่
ได้แล้ว
ฮะใครค้นหาเนี่ยเขาว่ายังก่อน
แม่แก้วตาจ๋า
หา
แม่จีมามือใดจ้า
ปาดแม่กาโมอร่อยมากเลย
เราลองส่วนไหนเนี่ยถ้าจะลองส่วนไหน
แม่ลำไห้แม่
ได้ทุกส่วนแม่กาโมได้ทุกส่วน
มามืออื่นบ่จ้า พร้อมกันนี่หมายถึงพร้อมน้องเลยแมันบอก
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
แม่มาก่อน
ถึงความหน่องยังไงคนหน่องว่าหมูฮื้อบ่
แม่จะ
ปากห้องสิได้บ่
จะกินดิ
เอาที่มา
อ้อมกบ
แซ่บแห้ง
แล้วเจ้าที่ไปเบิ่งลูกว่า
ปลาเราต้ม
ว้าวแห้ง
ปลาต้มส้ม
เจ้าที่ไปเจ้าที่ไป
ใส่ในหม้อบ่
แม่น
ที่ดีนะ
ตำบักพริกดิบ
เอ้ย มีของดีกับบ่อยู่ในหม้อบ่ไหวแล้วบ่ได้
กินนั่นน่ะ
แซ่บอยู่ตัวนั้น แต่ว่าปลาดาต้มว่าต้มส้มเนาะ
นี่ดี
ต้มส้มกบ
เทียมแล้วแซ่บ
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
ปาด แซ่บแห้งแต่ผมซิมแล้ว
แก้วตา ที่ไหนที่ไร
เจอกันนะครับ
เออโทรหาแม่เพิ่นกันนะ
แซ่บแซ่บ
คันใส่บ่เป็นขมบ้านเฮา เออแม่น
แซ่บ
เที่ยวนะคนกลัวจะบริษัทตัว
อืม ลุงชัยวันนี้ทำอะไรอีกแล้ว
เรานี่เป็นครอบครัวหัวควัน
หัวควร
ควันมากเลยค่ะ
เอาอาจจะมาก่อน มึงพี่เข้ามาอาดหรอก
ของแท้
มีอะไรมันตกบาท ไม่อยากให้คุณบอก
บ่เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ
ย่างเสือ บรรยากาศพิธี ตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับ มื้ออื่นก็สิวางเก้าอี้ครับ สถานที่ก็จะเป็นหมองนี้แหละครับ หมองจุดสวดเจริญพระพุทธมนต์องค์กฐินครับ บรรยากาศอันนี้ก็เป็นองค์กฐินครับ องค์กฐิน เด้อพี่น้องที่ฮอดมือแล้วครับ อีกบ่จักมือครับ ยังร่วมทำบุญได้อยู่นะครับ สามารถโอนได้ที่บัญชีที่อยู่ใน ช่อง YouTube ผมจะโพสต์ไว้อยู่แล้วนะครับ จะมีบัญชีธนาคารครับ สามารถต่อยอดองค์กฐินได้ครับ แล้วก็ผู้ใดที่ติดตามเพจ ช่องเพจสบายสบาย Channel ก็สิมีอยู่ครับ อยู่ในเพจก็จะมีผมปักหมุดไว้อยู่ครับ เลขบัญชีที่จะโอนร่วมทำบุญ กับ พ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถร่วมทำบุญได้ ครับ สามารถร่วมทำบุญได้พ่อแม่พี่น้อง โอนแล้วแจ้งสลิปก็ได้ครับ ใน inbox ข้อความครับ ร่วมทำบุญสามารถ แจ้งสลิปได้ ครับ บรรยากาศครับ ก็สิตะไปส่งเขาครับ ทีมคอนวอยสาวน้อยลำเพลินโชว์มาถึงแล้ว พรุ่งนี้ตั้งเวทีนะจะตั้งแต่เช้าครับมื้ออื่น ตอนนี้ใกล้ยามแล้วครับ ตอนนี้ผู้ใดที่จะจองโรงแรมนะครับ ตอนนี้น่าจะได้นอนอยู่ในเมืองนะครับ เมืองศรีสะเกษห่างจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งประมาณ 20 กิโลนะครับ วางแผนการเดินทางนำเลยครับเด้อ โรงแรมไผที่ยังบ่ทันได้จองครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แนะนำพ่อแม่พี่น้อง FC ไว้ก่อน แต่ว่าอุ้ยโรงแรมแถวบ้านลูกสาวคือเต็มหมดแล้วครับตอนนี้ถูกจองเต็มหมดแล้วเลยครับเด้อ ก็สิมีโรงแรมที่อยู่ในเมืองจังศรีสะเกษครับ ไปมาสะดวกครับ ถนนสี่เลนครับ ประมาณ 20 กิโลครับ ใช้เวลามาออกจากเมืองมาบ้านก็ ลูกสาวก็จะประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ฝาก FC ครับ วางแผนการเดินทางครับ วางแผนห้องพักครับ ผู้ใดมีเต็นท์มีหยังมากางก็มีหม่องให้กางอยู่ครับ หรือจะประสงค์จะนอนวัดหลวงลุงก็จัดวัดไว้ให้นอนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ